เจริญพรคุณโยมทุกท่าน สามเณรชื่อว่าสามเณรวัฒนชัยบัวขัน วันนี้สามเณรจะมาเสนอคำบาลีว่า กามสุขัลลิกานุโยโค แปลว่า ประกอบตนให้หมกมุ่นอยู่ในกามสุข คำว่ากามสุขัลลิกานุโยโค มาจากบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร กามสุขัลลิกานุโยค มีโทษ5ประการ คือ 1. หีโน เป็นธรรมอันเลว เป็นธรรมอันต่ำ 2. คัมโม เป็นของชาวบ้าน คือชาวบ้านทั้งหลายเขาทำกัน 3. โปถุชนิโก เป็นของปุถุชน 4. อนะริโย ไม่ใช่ของพระอริยเจ้า และ 5. อนัตถสันหิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ถ้าสมณะหรือนักบวชดำเนินตามกามสุขัลลิกานุโยค ย่อมจะห่างไกลจากพระนิพพาน ห่างไกลจากการหมดกิเลส สุดท้ายนี้สามเณรขออวยพรให้คุณโยมทุกท่าน มีแต่ความสุขกันทุกท่านเลยนะ ไว้มาพบกับบาลีวันละคำได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สามเณรขอลาไปก่อน เจริญพร